อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้พิธีจะมาทำนุ่มจาระกับเนื้อนะ อันนี้ของที่เราจะทิมนะ สองหน่วยหัวเทียมหนุ่ย สองหน่วยหัวเทียมขาว อันนี้กุ้งแห้งช้อนหนึ่งช้อนใหญ่นะ อันนี้เนื้อสับสองร้อยกรัม ใบสุกสักขีดอันนี้สองช้อนใหญ่เครื่องแกงเนื้อ อันนี้ดิปรีใหญ่หน่วยหนึ่ง น้ำตาลสักขีด เกลือสักขีดน้ำมันเอาไปเชียนน้ำสักขีดนะเอาไปลายกับเครื่องแกง อันนี้หัวเทียมหน่วยเดียวใช่ไหมเอาไปทีม กับหัวเทียมขาว อันนี้ไม่ต้องเนียนแรงนะ กุ้งแห้งก็เราทีมด้วย กุ้งแห้งเราทิม ให้หม้อร้อนก่อนนะอันนี้ถากร้อนแล้วถึงใส่น้ำมันสักทีน้ำมันอย่าใส่มากแรงนะอันนี้เราเชียนของที่เราทิมเดียว อันนี้เรากวนสักพักให้มันหอมก่อนใช่ไหมเอาถ้านั้นถึงเราใส่เราเอาเครื่องแกงไล่กับน้ำก่อนอันนี้เครื่องแกงที่ปิตี้ใส่น้ำสักทีใช่ไหมถึงใส่ในนี้ในถาด อันนี้กวนสักพัก ถึงใส่เนื้อ นี่เราใส่น้ำตาลกับเกลือด้วย อันนี้ชิมก่อนใช่ไหมพอไหมเกลือกับเกลือกับน้ำตาลพอไหมอันนี้เรากวนสักพักให้เนื้อมันสุกนะ อันนี้สุกแล้วปิดไฟได้แล้วไปทำแป้งมันนั้นแป้งกันดมสองจอกน้ำเทสามจอกครึ่งไข่ไก่หน่วยหนึ่งเกลือสักขีดสีเหลืองสักขีดสีสำหรับอาหารนะ ใส่ไข่ไก่ ใส่ซีด้วย ใส่แป้ง ใส่เกลือด้วย นี่เราเบลนด์แล้ว อันนี้เราจะทำเลยนะไฟอย่าแข็งแรงนะเราใส่เราตั้งอัชชวนพิธีไม่รู้ไทยเรียกอะไร นี่เราใส่มันสักนิด ถ้าให้มันร้อนก่อน อันนี้หม้อกระร้อนแล้วถึงเราใส่อย่าใส่มากนะอย่าใส่ให้เต็ม ใส่ใส่ไม่เต็มนะ อันนี้เราใส่เนื้ออย่าให้แป้งมันแข็งก่อนนะ ใส่ดิปรีกับใบซุปด้วย นี่เราปิดสักพักประมาณสี่นาทีนะ อันนี้เสร็จแล้วนะ อย่าลืมมา subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยขอบใจนะ